สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น เราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ เรื่องร้อยละและอัตราส่วนนะคะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน เราจะเรียนกันในหัวข้อที่สองนะคะ เรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนกันนะคะ มาดูตัวอย่างโจทย์นะคะ เกี่ยวกับการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอน ยกตัวอย่างโจทย์นะคะนักเรียน โจทย์บอกว่านักเรียนสองร้อยคน เป็นนักเรียนชายหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน นักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมด มาดูวิธีทำก่อนนะคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือนักเรียนสองร้อยคน เป็นนักเรียนชายหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน แสดงว่าเราทราบไหมคะว่าเป็นนักเรียนหญิงอยู่กี่คน ทราบใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนสองร้อยคนเป็นนักเรียนชายหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน แสดงว่ามีนักเรียนหญิงเท่ากับ ก็เอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือสองร้อยคน ลบด้วยจำนวนนักเรียนชายคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน ก็จะได้จำนวนนักเรียนหญิงคือเจ็ดสิบสี่คน จากนั้นเราก็ทำนะคะ นักเรียนหญิงเจ็ดสิบสี่คนให้เป็นร้อยละ นักเรียนหนึ่ง สองร้อยคน เป็นนักเรียนหญิงอยู่เจ็ดสิบสี่คน ถ้านักเรียนหนึ่งคนนะคะ ถ้า นักเรียนหนึ่งคนก็เป็นนักเรียนหญิงก็เอาเจ็ดสิบสี่หารด้วยสองร้อย ถ้ามีนักเรียนหนึ่งร้อยคน เพราะเราจะต้องทำให้เป็นร้อยละใช่ไหมคะนักเรียน เราก็ต้องเทียบ กับหนึ่งร้อย ถ้านักเรียนร้อยคนจะเป็นนักเรียนหญิงจำนวนเท่าไหร่ ก็เอาเจ็ดสิบสี่ส่วนสองร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อย นะคะ ศูนย์นะคะ ที่อยู่ด้านบนกับด้านล่างนะคะ ที่เป็นตัวคูณกับตัวหารสามารถตัดกันได้นะคะนักเรียน ดังนั้นก็จะเหลือเจ็ดสิบสี่ส่วนสองก็จะได้เท่ากับสามสิบเจ็ด ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่า นักเรียนหญิงเนี่ยคิดเป็นร้อยละสามสิบเจ็ดของนักเรียนทั้งหมดค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ ในเรื่องของการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่มีการคิดคำนวณมากกว่าหนึ่งขั้นตอนนะคะ ยกตัวอย่างโจทย์ เมื่อวานแม่ค้าขายชาไข่มุกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว วันนี้ขายได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แก้ว วันนี้แม่ค้าขายชาไข่มุกลดลงจากเมื่อวาน ร้อยละเท่าใด โจทย์ถามเป็นร้อยละนะคะนักเรียน ดังนั้นในวิธีการทำนะคะ เราก็ต้องหาก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ เมื่อวานขายชานมไข่มุกได้กี่แก้วคะนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว แล้ววันนี้ขายได้เท่าไหร่คะ ขายได้ หนึ่งร้อยสามสิบแก้ว สิบห้า แก้ว แสดงว่าวันนี้ขายชานมไข่มุกลดลงจากเมื่อวานนี้ไปทั้งหมดกี่แก้วคะนักเรียน เมื่อวานขายได้หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนี้ขายได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็แสดงว่าเอาของเมื่อวานลบด้วยของวันนี้ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า แก้ว แสดงว่าขาย ขายชานมเนี่ยนะคะ ไข่มุกเนี่ยลดลงจากเมื่อวานไป สี่สิบห้า แก้ว ดังนั้นเราจะทำ สี่สิบห้า แก้วเนี่ยนะคะ ให้คิดเป็นร้อยละ เราก็เขียนเลยค่ะ เมื่อวานขายชาไข่มุกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว วันนี้ขายชานมไข่มุกลดลงจากเมื่อวานไป สี่สิบห้า แก้ว เทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ เทียบจาก หนึ่ง ถ้าเมื่อวานขายชานมไข่มุกได้ หนึ่ง แก้ว วันนี้ขายชานมไข่มุกลดลงจากเมื่อวาน ก็เอา สี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังไม่ต้องหาคำตอบตรงนี้นะคะ ติดไว้เป็นเศษส่วนก่อน บรรทัดที่สามค่ะ เราจะหาเป็นร้อยละเราก็ต้องเทียบจาก หนึ่งร้อย เมื่อวานขายชานมไข่มุกได้ หนึ่งร้อย แก้ว วันนี้ขายชานมไข่มุกลดลงจากเมื่อวาน ก็เอา สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้อ่า ศูนย์นะคะ ตัวคูณกับตัวหารตัดกันได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า ส่วน สิบแปด คูณ สิบ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า แก้ว ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่า วันนี้แม่ค้าขายชานมไข่มุกลดลงจากเมื่อวาน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียน โจทย์ถามว่าพ่อปล่อยลูกปลาในบ่อ สองพันหนึ่งร้อย ตัว เป็นลูกปลานิล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว ที่เหลือเป็นลูกปลาทับทิม โจทย์ถามว่าลูกปลาทับทิมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของลูกปลานิล จะเห็นได้ว่าจากโจทย์พ่อปล่อยลูกปลาทั้งหมดสองชนิดนั่นก็คือลูกปลานิลกับลูกปลา ทับทิมนะคะสองชนิด ซึ่งโจทย์บอกว่าทราบจำนวนลูกปลานิลว่าพ่อปล่อยไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว แสดงว่าเราก็จะหาจำนวนของลูกปลาทับทิมที่พ่อปล่อยได้ถูกไหมคะ ดังนั้นวิธีทำนะคะนักเรียน ลูกปลาในบ่อมีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย ตัว เป็นลูกปลานิล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว แสดงว่าเป็นลูกปลาทับทิมเท่ากับ ก็เอาจำนวนลูกปลาทั้งหมดที่ปล่อยในบ่อ ลบ กับจำนวนของลูกปลานิล ก็จะได้ลูกจำนวนของลูกปลาทับทิมมาเท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ ตัว จากนั้นเราก็เอาจำนวนของลูกปลาทับทิม แปดร้อยห้าสิบ ตัว ไปเทียบหาว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของลูกปลานิลนะคะ โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของลูกปลานิล ดังนั้นเราจะต้องเอาจำนวนของลูกปลานิลมาตั้ง โดยเขียนดังนี้ค่ะ ในบ่อมีลูกปลานิล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว มีลูกปลาทับทิม แปดร้อยห้าสิบ ตัว บรรทัดที่สอง เทียบใบหยัดไตยางโดยเทียบจากเลขหนึ่งก็คือ ถ้าในบ่อมีลูกปลานิลหนึ่งตัว มีลูกปลาทับทิมเท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ หารด้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว บรรทัดที่สาม คิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็เทียบกับ หนึ่งร้อย ถ้าในบ่อมีลูกปลานิลหนึ่งร้อยตัว มีลูกปลาทับทิมเท่ากับ ก็เอา แปดร้อยห้าสิบ ส่วน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย จะเห็นได้ว่าศูนย์นะคะ สามารถตัดกันได้ระหว่างตัวคูณกับตัวหาร ก็จะเหลือ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบ ก็จะได้เท่ากับ หกสิบแปด ตัว ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่า จำนวนนะคะของลูกปลาทับทิม คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลูกปลานิลนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างโจทย์อีกสักข้อหนึ่งนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าประชาชนตำบลหนึ่ง มีจำนวนทั้งหมด สี่พันห้าร้อย คน ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย คน ประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวน ทั้งหมด วิธีทำ เราต้องหาจำนวนของประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก่อนนะคะนักเรียน โจทย์บอกมาว่าประชาชนในตำบลแห่งนี้มีจำนวนอยู่เท่ากับ สี่พันห้าร้อย คน ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย คน แสดงว่ามีประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอยู่เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอาจำนวนประชาชนทั้งหมดลบด้วยประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย คน จากนั้นเราจะทำ หนึ่งพันแปดร้อย คนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องเอาจำนวนทั้งหมดมาตั้ง ประชาชนตำบลนี้มีจำนวนทั้งหมด สี่พันห้าร้อย คน ยังไม่ได้รับวัคซีนอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย คน ถ้าประชาชน ตำบลนี้มีจำนวนอยู่ หนึ่ง คน ยังไม่ได้รับวัคซีนก็จะเอา หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วย สี่พันห้าร้อย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย บรรทัดที่สาม ถ้าประชาชนตำบลนี้มี หนึ่งร้อย คน ยังไม่ได้รับวัคซีนอยู่เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา หนึ่งพันแปดร้อย ส่วนด้วย สี่พันห้าร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อย ศูนย์ตัวคูณ สองตัว สามารถตัดกับ ศูนย์ตัวหารได้ สองตัว ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ส่วนด้วย สี่สิบห้า ก็จะได้หามาได้เท่ากับ สี่สิบ คนนั่นเอง ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ ประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมด เวลานักเรียนเขียนคำตอบนะคะ นักเรียนต้องเขียนด้วยว่าของอะไรนะคะ อย่างข้อนี้เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไร ก็คือของจำนวนทั้งหมด นักเรียนจะต้องเขียนด้วยนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน ครูจะทดสอบความเข้าใจนะคะของนักเรียน โดยการให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์นะคะ ขึ้นมา แล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบหก ซึ่งหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบหก เนี่ย จะเป็นแบบฝึกหัดเรื่องการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการคิดมากกว่า หนึ่ง ขั้นตอน เหมือนดังตัวอย่างที่ครูได้สอนไปแล้วนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนนะคะ ทำนะคะ ข้อสองกับข้อสี่นะคะ ซึ่งข้อสองเนี่ยจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า และข้อสี่จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะนักเรียน นักเรียนลองทำดูนะคะ ถ้านักเรียนยังทำไม่ได้ยังไม่เข้าใจตรงไหนให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปการสอนของครูก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เวลาที่เหลือนะคะ หลังจากดูคลิปการสอนแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อสองและข้อสี่ หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ